วัน ยายเพ็ญนี่อยู่กับควายนี่ตลอดเลยแม่นบ่วันจันทร์อังคารพุธเสาร์อาทิตย์นี่บ่ได้หยุดเลยแม่นบ่
บ่ได้หยุดเลย
อยู่กับควายนี่ตลอดเลย
อยู่กับควายตลอดบ่มีมื้อพักแล้วมีแต่มื้อมาแหละอยู่กับควาย
ครับ เลี้ยงควายตลอดพี่น้องบ่ไปไสอยู่แต่กับควายหายใจออกกับควายหายใจเข้ากับควาย โอ้โห ฮักพร้อมบ่เห็นหน้ามันนี่คิดฮอดแม่นบ่
โอ้ยคิดฮอดเนาะ
ตื่นขึ้นนี่ว่าอยากมาหามันแต่เช้ามาหามันแต่เช้าปานใดล่ะ
ไป ตี 5 ครึ่ง
ตี 5 ครึ่ง ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาออกเลาะครับแถวอำเภอรัตนวาปี จังหวัดหนองคายคือเก่านั่นล่ะครับ มาเบิ่งยายเพ็ญเพิ่นเลี้ยงควายครับ เลี้ยงมาตั้งแต่เพิ่นเป็นเด็กน้อย พ่อแม่พาเลี้ยงก็เลี้ยงมาเรื่อยๆอะครับ แต่ละหม่องแต่ละบ่อนแต่ละคอกก็เลี้ยงบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้พาพี่น้องเข้าไปเบิ่ง ตอนนี้เพิ่นตกกล้าไว้แล้วครับรอแตะกร้าใหญ่ หลังจากนั้นก็สิดำ เข้าไปเบิ่งบรรยากาศต้องให้ไปหน้านำเนาะพี่น้องเนาะ ไปเข้าไปเบิ่งนำกันครับมาเบิ่งการเลี้ยงควายของยายเพ็ญ ยายเพ็ญบ้านนี่ไสก่อนยายเพ็ญ
อยู่ในบ้าน
บ้านอยู่ในบ้านเราว่าพี่น้องเราว่าอยู่ในบ้านนี่แล้วบ้านเฮาบ้านนี่หยังยายเพ็ญ
บ้านซุมสร้าง
บ้านซุ่มสร้างตำบล
ตำบลรัตนาอำเภอรัตนา
รัตนวาปีอำเภอกับอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายเนาะ เอายายซื้อยายเพ็ญเลี้ยงควายมาดนมาไหนยายเพ็ญ
โอ้ตั้งแต่อัน
ดนมาได้ถึง10 ปียัง
โอ้ยภาษา10 ปียังแต่ไถควาย
โอ้ตั้งแต่สมัย
ไถนะ
มันบ่มีรถไถเฮาเอาควายนี่ไถเฮาเลี้ยงมาน่ะ
ไถ เลี้ยงมาตลอดจนทัน
ห้วยสิบ่ 30 ปีแล้วบ่
โอ้ยมันก็กว่า30 ปีแล้ว
กว่าอีกหั่นเฮาเลี้ยงมานี่ โอ้เจ้าก็เลี้ยงมาแต่ว่าง่ายๆว่าเลี้ยงมาแต่น้อยพ่อแม่เขาเลี้ยงก็เลี้ยงมาเลย
เลี้ยงมาเลย
เนี่ยพี่น้องเพิ่นเลี้ยงแบบธรรมชาติเลี้ยงแบบสมัยเก่าแบบพ่อแบบแม่เฮาครับ เพิ่นสิบ่ได้พัฒนาสายพันธุ์เท่าใด นี่คอกมันพี่น้องนี่ ใต้ต้นไม้นี่เลยเห็นบ่นี่ โอ้ใต้ต้นไม้ต้นไม้ใหญ่นี่พี่น้องนี่ เลี้ยงแบบดั้งเดิม แบบบ้านๆเลยล่ะครับ มื้อนี้มาถ่ายทำควายของยายเพ็ญเล่าครับมื้อนี้ ครับผูกไว้นี่เลยหน้าฝนก็อยู่นี่หน้าแล้งก็อยู่นี่
หน้าฝนย้ายไปสวนเทิงเพราะว่าทำนาแล้ว
โอ้ตรงนี้เฮาเฮ็ดหน้าเนาะ
เฮ็ดนาแล้ว
โอ้หน้าฝนย้ายไปที่เทิงแต่ว่าหน้าแล้งเอาไว้นี่ เอาไว้คอกนี่บ่เอาเข้าบ้านพี่น้องเอ้ย บัดนี้เฮาอันเอามันไปเล่นน้ำจังไดล่ะบัดนี้ โอ้เนี่ยพี่น้องหน้าฝน โอ้เหลี่ยมเนี่ยเด้อครับเด้อ เหลี่ยมเนี่ยจังหน่อยครับนี่ อยู่น้ำไห้น้ำหน้าเลย กินมันก็กินจังซี่เลยติยายเพ็ญ กินน้ำกินหยังก็จังซี่เลย
ธรรมชาติเลย
ตอนนี้มีจักตัวของยายเพ็ญ
นี่เข้า
ตอนนี้มีเก้าตัวมีแม่พันธุ์จักตัว
นี่แม่พันธุ์
หนึ่งสองสาม
ออกลูกมาสามตัว
สี่ มีสี่ตัวบ่แม่พันธุ์ฮะ
ตัวเมีย 8 ตัวตัวเมีย4 ตัว ตัวเมีย5 ตัวตัวเธอ4 1 2 3 4
ครับ เพิ่นซื้อจังไดเนี่ยล่ะบอกซื้อเพิ่นได้บ่ ตัวนี้ซื้อจังได๋เนี่ยตัวนี้
ตัวนี้แตงโม
แตงโม
อันนี้บักอ้าย
มักอ้าย
ตัวนั้น ปีโป้
ตัวไก่ก็หมูพุ่น
ตัวนั้นปีโป้
ปีโป้
ตัวนี้อัน24ตัวนั้น
นั่นแปลว่าหยัง24
14 14
ซื้อเพิ่นน่ะนะ
ซื้อเพิ่น14
โอ้
มันเกิดเมื่อ14 ค่ำเลย
ก็เลย 14โอ้เป็นคำบ่แม่นเป็นวันที่
14 เป็นค่ำ
อันนี้น้อยซุมนี่แหละซึ่งในเนี่ยนี่
ตัวนั้นอีลา
ครับ
นี่บังแม่อยังนี่อีลาตรงนี้ธันวา
ธันวา เกิดเดือนธันวาบ่ครับนี่
เกิดเดือนธันวา
ครับ
ตัวนั้นปีใหม่
ครับปีใหม่
ตรงคอหันปีใหม่
โอ้ซื้อจับง่ายๆครับ
ซื้อจำง่ายๆ ตัวนี้ตัวนั้นพ้น เขาพรรษามันเกิด
งั้นเขาพรรษาพอดี
เขาพรรษาพอดีเลยใส่ซื้อเขาพรรษาเลย
ครับ ควายนี่เวลามันคลอดมันออกนี่เฮาได้มาเบิ่งมันอยู่บ่หรือปล่อยมันออกเอง
นั่งเถื่อเวลาตอนมันสิออกหัน
อ่า
รู้จักเวลามันสิอันออกหันกระเบิ้ง คันบ่เห็นแล้วก็ปล่อยตามธรรมชาติเลย
มันจะ โอ้หมายถึงว่าเฮาจังซี่จังเที่ยมันก็ออกเองตื่นยามมื้อเช้ามาก็มีลูกแล้ว
ออกลูกย่างแล้ว
ย่างแล้วน้องมันได้กินบ่ล่ะเป็นแนวนั้น
บางโตมันก็
ก็ได้มันก็กินบางตัวมันก็จงไว้ให้
บ่กินน่องกินน่องแม่เดียวมันเด้
โอ
กินนกแม่เดียวมันเลย
้ ครับครับครับ
ปล่อยธรรมชาติไปเลยถ้ามันบ่ย่านหมาป่ากัด
ครับครับ บ้านเฮามีหมาป่าบ่
มันอยู่เทิงสวนยางมันจะย่านหมาป่าปล่อยแม่มันไว้รักษาลูกมันเลย
อืม ก็ง่ายอย่างดีเฮา มันบ่ไปกินข้าวกับเจ้าบ่มันมีอันแนวอันไฟช็อตอยู่น่ะ
มีลูก มีไฟสอด
เทียมหรือปลอม
ปลอมนั่นคือไฟเบิดแล้วกับปลอม
มันก็ย้านคือเก่า
คันไฟมานี่ย่านคือเก่า
โอ้พี่น้องเห็นบ่ครับเหลี่ยมๆนะครับนะ เหลี่ยมๆนะ
มันเรียก
เป็นไฟฟ้าแต่ไฟบ่แห้งดอกเนาะ
ไฟหมอ
ไฟหม้อ มันไปถือกดัดเอา
แบตเตอรี่ 3K นี่แหละ
ครับมันก็ย้านมันถือกปาดทีเดียวมันก็หยามแล้วมันก็บ่กล้าแล้วบัดนี้
คันตัวใดถือไฟไฟแดง
ครับ
ตัวใดยังแต่ตัวน้อยตัวเดียวนั่นแหละมันบ่ถือ
ที่ยังบ่ถือกมันยังลวงไปกินข้าวกับเจ้าอยู่
มันยังรวงไปกินเขา
นี่ก็ให้หน้าพี่น้อง ให้หน้าโอ้ยอยากเหลี่ยมตาเนี่ยเด้อพี่น้องเลยนี่เพิ่นยังเพิ่นบ่ได้ไถหุดเลยบ่นี่
ยังทันได้ไถหุด
โอ้ล่อกาตรงนี้ไงก่อน
แล้วก็ตรงนี้ได้2 อาทิตย์3 อาทิตย์ไถหุดแล้วก็
เอาค่อยสิไถดำทีเดียวอันนี้ก็น่าจะของ
ไถดำ หน้าเจ้าของ
บัดนี้เฮาดนมาได้เฮาค่อยได้ขายเพิ่นเที่ยหนึงบัดนี้
ใหญ่กาว่าใหญ่
ใหญ่2 ปีพุ่นบ่
3 ปี 4 ปีเอาออก
ประมาณ 3ปี 3 ปี 4 ปีก็ออกเทื่อนึง
ตัวใดเขาจะคัดไว้เขากับคัดไว้ตัวใด
โอ้ตัวใดเฮาไว้เฮ็ดแนวเฮาก็จงไว้
จงไว้
ตัวใดที่เฮาบ่เอาแล้วเด้ว่าซั่นเฮาก็ขายออก
ขายออก
ปีนึงเขาขายประมาณ2ตัวเลยว่าเฉลี่ยนี่
บ่ได้
2-3 ปีค่อยได้ขาย 3 ปีค่อยได้ขาย
3 ปี 3 ปี 3 ปี 4 ปีจังค่อยได้ขายเพราะว่าควายมันใหญ่
ครับครับสอง
คันขายตัวน้อยอย่างซี่กับ
มันก็ราคาบ่ดี
ราคาบ่ดี
ก็2-3 ปีได้ขายทีนึงก็แก้ขัดแหละว่าง่ายๆ
พอได้
พอได้ใส่น้ำมัน
พอได้ใช้
ครับเฮาก็เลี้ยงแบบปล่อยๆเนาะ
เลี้ยงธรรมชาติ
เลี้ยงธรรมชาติแล้วก็มีเฟี้ยงให้พร้อมยามนั้น
มีเพียงให้
น้ำก็หากินจังซี่ถ้าหน้าแล้งหากินในวันหน้าแล้ง
หน้าแล้ง
ครับ
ลงห้วย
โอ้หน้าแล้งพาเพิ่นไปห้วยมันมีห้วยอยู่พูดพี่น้องเห็นบ่ครับ ครับห้วยอยู่หั่นครับยาวไปฮอดพี่
ยาวสุดห้วย
ครับ
หม้องใดน้ำแห้งเฮาก็เอาเลิกออกหม้องมีน้ำเฮาก็เอา รั้วมาอ้อมไว้หลอกไว้ หลอกมันก็นอนหันขึ้นมา
อ๋อ อ๋อครับ
ถ้าบ่หลอกเพิ่นไว้เพิ่นจะย่างไปทั่วคาดย่างนำเฮา
ครับย่างขี้คานนำเนาะ
ค่ะ
ครับอันของเฮานี่มันออกปีละลูกบ่ กล้วยเฮานี่
ปีละลูก
ปีละลูก
ท้องอีกแล้วนี่เพราะว่า
ครับ อืม
ตัวนั้นเกิดเดือน
ครับ
เกือบเดือน 8เนาะเข้าพรรษาเนาะ
ครับ ครับ
ตัวนั้นเกิดปีใหม่
ครับ
ก็ท้องเลยเด้ค่ะ
อืมเพราะว่ามันคลอดปีใหม่ปีนี้ปีหน้ากับปีใหม่ปีหน้ามันก็คลอดอีก
ปีหน้าครบอีก
มันก็คลอดอีก
รอบ จ้ะ
ครบรอบก็คือ
จ้ะ
เคยออก ปีใหม่กับปีใหม่เลยออกเดือน3กับเดือน3ออกเดือน4กับเดือน4
เดือน 3ลางเทื่อก็เลทมาเป็นเดือน
เป็นเดือนคือกันลังเทียน่ะนะ อืมครับลักษณะกล้วยบ้านเฮามันจะมีตัวผู้อยู่ตัวหนึ่งเนาะ เป็นพ่อพันธุ์ไว้ตัวหนึ่งอาจจะบ่ได้ทั้งอื่นอาจจะอยู่ในลูกในฝูงในหยังเพิ่นนั่นล่ะ
จะอยู่ในศูนย์ที่เอา
คันมันเป็นสัตว์มันก็ทับของมันเอง
ครับ
ครับเฮาบ่ได้ไปจ้างพ่อพันธุ์ทางอื่น
บ่ได้ไปจ้างพ่อพันธุ์
บ่ต้องเสียเงินยากๆนี่
เอาควายคอกเลย
ครับบ่ควายคอกนี่พี่น้องเพิ่นเลี้ยงควายแบบเก่าแบบดั้งเดิมแต่ก่อนนี่ควายซุมนี่ก็คือไถไร่ไถนา แต่เดี๋ยวนี้มันมีรถไถแล้วก็
แม่น เดี๋ยวนี้มีรถไถแล้วก็บ่ได้ไถเลย
บ่ได้ไถเพิ่นแล้วพี่น้องแต่ก่อนก็เป็นแรงงานครอบครัวนี่ล่ะแต่ตอนนี้เพิ่นก็บ่ได้ใช้เพิ่นแล้วก็มีแต่เลี้ยงไว้ถ้า
อ้ายแนมกล้องดูบ่อ้ายน่ะแนมกล้องสิขาย
อัน ราคาคันแม่นี่สิขายเท่าใดปกตินี่บ้านเฮาถ้าได้ขายนี่
บ่หลุดละว่าถือก็สิ40,000
อู้ปานนั้นบ่ควายบ้านเฮาน่ะ แม่นี่นะ40,000เนี่ย
แม่น
เนี่ยพี่น้อง40,000รุดทิมๆมาซั่นเพิ่นว่า40,000โอ้ถ้าแม่ใหญ่มันก็สิแพงขึ้นไปอีก
แพงขึ้น
ถ้าแม่กับลูกก็สิแพงขึ้นไปอีก
โคมหนึ่งก็แพงขึ้นไปอีกถ้าเรา
ครับ ไอ้ถ้าเป็นคือตัวอันอ้ายนี่เท่าไหร่นะตัวผู้นะตัวใหญ่เลยนะ ถ้าพอพันรุ่นนี่70,000ได้บ่
ได้
ทิมๆเลยเนี่ยบ่
แม่น
โอ้บ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง
อย่างต่ำสุดนี่ 66,000 67,000 ขึ้นบอกราคา ราคาอยู่นี่เลย ถ้าเพิ่นต่อ ถ้าบ่ต่อ
อ๋อ ถ้าพี่น้องเบิ่งครับ บักอ้ายเพิ่นนี่คือ 70,000 น่ะไปเนาะ
ไป
66,000 นี่บ่ต้องเว้าแล้ว ต้องขึ้นกว่านั้นนะครับ นี่อ้ายตัวผู้ตัวพ่อพันธุ์นี่พี่น้องนี่ ตัวนี้ก็ประมาณ 40,000 เพิ่นนี่เพิ่นได้ลูกไปนี่ฮึ
ยังบ่ได้ลูก
แม่สาวอยู่จักปี 2 ปีกว่า สามแล้ว ครับ ราคาควายครับ ถึงสิเป็นหน้าไฮ่หน้านาก็บ่ได้ถืก
นี่ ตัวหันหน้ามานี่ แม่เชือกนี่เด้ น้องมันตัวบักเถิกหั้นเด้ ขวบปีลูกมันได้ 2 ปีแล้วนี่
เพิ่นนี่เพิ่นได้ลูกแล้วแม่นบ่นี่
ยังบ่ได้เลย แม่นางคือกัน นี่ แม่นาง น้องมันนี่ น้องมันบักปีใหม่นี่
บักซ้ายมือนี่แม่นบ่
จ้า บักซ้ายมือนี่ปีใหม่นี่น้อง
โอ้
ยังได้น้องอีกเยอะบักนี่ก็ได้
ครับ งัว ควายคอกนี่เพิ่นปีละลูกพี่น้องเอ้ยนี่ ครับ บางคอกก็ปีเว้นปีเนาะ แต่ว่าของยายเพ็ญเรานี่ออกทุกปีเนาะ ยายเพ็ญเนาะ
ค่ะ
ครับ พี่น้องผู้ใดที่จะเลี้ยงควายนี่ ให้เบิ่งตรงนี้ให้ดีครับ ให้ได้ปีละลูกครับ ถ้าปีเว้นปีนี่ถือว่าขาดทุนเนาะ ยายเพ็ญเนาะ ครับ ไป เอาย่างต่อ ย่างต่อ มันไปแล้วดิ ก็สิถ่ายเอาบรรยากาศให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง นี่ครับ ยายเพ็ญครับ เจ้าของควาย ห่วย เงินแสนเลยได้นี่เนาะ ซ้ำนี่ก็หลายแสนแล้วยายเพ็ญ บ่ธรรมดา ได้มีเงินแสน
มีก็บ่ได้อยู่ดอก นอนอยู่ทุ่งนา
ครับ เป็นความสุขเนาะยายเนาะ
ปล่อยน้ำร้อน ยามแล้งก็เอาพักนี่แล้วก็ไปพักตรงนั้น
ครับ
หญ้าตรงนั้น เกี่ยวข้าวออกแล้วก็เอาไปพุ้น
นอกจากมีเฟียงนี่เฮาบ่ได้ปลูกหญ้าบ่ยาย ยายเพ็ญ
ปลูกแล้วเนาะ หญ้าอยู่สวนพุ้นเด้
ปลูกหญ้า หญ้าหยังที่เฮาปลูกให้เพิ่นนี่
หญ้าเชอรี่
บ่
ที่หว่าน
หยังแพงโกลาบ่ หรือหญ้าเนเปีย หรือหญ้าอิหยังนั่น
หญ้าเนเปียบ่ได้ปลูก
สตาร์ตัมหยังเขาเอิ้นน่ะ
ปลูกหญ้าเชอรี่
อ๋อ ครับ ครับ ส่วนอาหารการกินเพิ่นนี่ก็มีหญ้าเด้อพี่น้อง มีปลูกหญ้า
ปลูกหญ้าทดลองไว้
ครับ มีหญ้าพี่น้อง หญ้าไว้จะกินยามเฮาเฮ็ดนานี่แม่นบ่
ยามเฮ็ดนาก็ขึ้นมาเลี้ยงนำป่ายาง ป่ายางจังซี่ ป่ายางก็เอาเข้าป่ายาง
ครับ
มันก็เป็นหญ้า หญ้านา